กอยสู้สู้ กอยเข้าเลย เตะแรงๆหน่อยเข้าไปเอามือกันมือกันมือกัน มือกัน กอยมือกันไว้มือกัน กอยเอามือกันไว้ มือกันไว้มือกัน มือกันไว้กอย โถ่เอ้ยกอย แพ้แล้ว กอยเข้าระวังดิเอามือกันไว้ มือกันไว้ เอามาจากไหนต่อยด้วยเอา มือกันไว้ลูก กอยเร็วเร็วไม่ทัน มันไม่ทันหรอกตั้ง10แต้ม
ทำความเข้าใจว่าลงสนามไหนสนามไหนนะครับ ทุกสนามเลยนะครับ
กอยเตะเตะ
การแข่งขันคู่นี้เสร็จสิ้นแล้วพัก10 นาทีเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าท่านลงสนามไหนบ้างท่านจะได้มารอเลยนะครับ ตอนนี้กรรมการอยากทำงานนะครับแต่นักกีฬาไม่มานะครับ
กอยที
เราตัดสินไม่ได้นะครับ
กอยทีพี่ที กันไว้
แจ้งนะครับหลังเสร็จสิ้นคู่นี้นะครับพัก10 นาทีนะครับ
กอยอีกหน่อยลูกอีกหน่อยลูกกลายเป็นต่อยต่างคนต่างต่อย เตะต่อกอยเตะต่อไปกอยต่อต่อ พี่กอยสู้ๆต่อเลยกอยต่อเลยต่อเลยลูกต่อเลยกอยกันไว้ กอยเตะดิเตะ เตะหน่อยลูก ไปหน่อยเลยหน่อยเลยนิดเดียวลูกนิดเดียวกอยนิดเดียวกอย กอยเลยนิดเดียว เร็วเร็วกอยสู้เข้าไปเข้าไป กอยสู้สู้ กอยเตะดีๆเตะเตะ กอยสู้ลูก เข้าไปเข้าไปต่อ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  เตะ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 ลูกเตะเตะกอยเตะ เตะลูกเตะเตะ อุ้ยกอยแม่ขอโทษอุ้ยนึกว่าลูกจะแพ้แล้วอะ มันไปเอาต่อยมาจากไหนเขาไม่เคยสอนต่อยเลย ไปจำจากใครมาวะ เออมันโดนต่อยซะมากมันก็จำมา
สนามอะไรวะ
กอยสู้สู้ค่ะเอ้ยกอยเตะเตะลูกอย่าต่อยพอแล้วเตะเตะเตะเออเตะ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 ลูกเตะเตะ ก็ต่าง
ประกาศนะครับ สนาม E83 นะครับ ให้ไปแข่งที่สนาม I นะครับ
คนต่างต่อยอะแหละ
E83 ให้ไปแข่งที่สนาม I นะครับ เอาขออภัยนะครับ